สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม ARK มือถือหรือ ARK Mobile กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็จะไปจับเจ้าเต่านะ สำหรับ Engram ของเจ้าเต่า โอเค Engram ของเขา อยู่เลเวลไม่เยอะนะครับอันนี้เลเวล10เองโอเคตั้งนานแล้วพี่ยังไม่ได้ไปจับเขาเลยเดี๋ยววันนี้จะไปจับเขากันเลยดีกว่า ก็ต้องใช้ ไฟเบอร์กับ ซีเมนต์ด้วยนะ เนื้อยังไม่พอ ใช้ไฟเบอร์พอไหมเนี่ย เฮ้ย ยังไม่พออีกเหรอ โอเค เราก็ใช้ไฟเบอร์ เยอะไหมเนี่ยโอ้โห ไฟเบอร์น่าจะไม่พอนะ ต้องไปเก็บไฟเบอร์เพิ่ม ส่วนเนื้อเอ้ยหนัง โอเคขนาดนี้น่าจะพอนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปเก็บไฟเบอร์เพิ่มเนาะ ไฟเบอร์ ตรงแถวนี้นั่นจะมี พุ่มหญ้าอยู่นะครับโอเค เราก็ขอเก็บไฟเบอร์หน่อย ยังใช้การเก็บมือเลยนะยังผลิตเคียวไม่ได้เนาะ เคียวในการเกี่ยวไฟเบอร์ โอเคขอเก็บมือไว้ก่อน เก็บมือด้านแล้วมั้งเนี่ย โอเคเดี๋ยวเก็บให้ครบทุกพุ่มเลยแล้วกัน ได้ยัง ไฟเบอร์ อ่ะได้แล้วนะครับ แล้วก็อันสุดท้าย เป็นซีเมนต์นะก็จะต้องเอาจาก แท่นเหล็ก นี่โอเค ไว้ใช้ผลิตเหล็กด้วยน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไป โอเคฝากของไป เรา เตรียมผลไม้ ผลหมากรากไม้ไปให้พร้อมเลย โอเค เดี๋ยวเราก็เริ่มขั้นตอนการผลิตอานเขาได้เลยนะ ก็จะเดินมาทำไม มันผลิตที่ตัวได้นะครับอานของเจ้าเต่าหรือเจ้า carbonemys นะครับนี่ผลิตแล้ว โอเค ที่นอนพร้อม เดี๋ยวเราต้องผลิตที่นอนด้วยนะ ไม้ โอเคผลิตที่นอนเขา เอาฐานก่อน เฮ้ย โอเค แล้วก็ผลิตนี่ โอ้ยของยังขาดอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราต้องไปเก็บของเพิ่มนะ ก็เป็นไฟเบอร์ใช่ไหม ไฟเบอร์ต้องไปเก็บต้องไปถอนหญ้าอีกเหมือนเดิม โอเค ขอเก็บไฟเบอร์ทำ หลังคาหน่อย จะได้เข้าสูตรเก็บซะ สำหรับเจ้าเต่าจับไม่ยากนะครับ แต่ดันเตรียมของไม่ครบก่อนทำคลิปนั่นเองโอเคทำหลังคา แล้วเดี๋ยวเราก็ไปที่ แปลงผักเลยเราจะใช้ แครอทในการจับเขาเนาะ โอเค เอาไปอีกนิดนึงเผื่อไม่พอ โอเคเรียบร้อยทุกอย่างน่าจะพร้อมแล้วในการจับเราก็ขี่เจ้าด้อนไปกันเลย เดี๋ยวเราตรงไปทางนี้แหละน่าจะมีเจ้าเต่าอยู่ มีไหม เจ้าอีกัวโนดอน เจ้าเต่าโอ้ตัวเราหนักอะ แถวนี้ โอ้โหไอ้แมลงนี่นะนี่นะเฮ้ยโอ้โห ไอ้ดิลโล่ด้วยมดด้วยโอ้โหมากันให้เพียบเลยอ่ะจัดการแถวเนี้ย ฟับ ฟับดิลโล่ดิลโล่นอนไปแล้วหนึ่งเหลืออีกหนึ่งตัวดิลโล่นอนไปได้แล้วโอเคเรียบร้อย เราเจอเจ้าเต่าอยู่นะโอ้โหเจอดิลโล่อีกแล้วอ่ะจิกให้เรียบร้อยไปก่อนจะได้โปร่งๆโล่งๆแถวนี้เรียบร้อยเต่าตัวนี้เลเวลโอ้โหไม่สูง แล้วตัวนี้อ่ะ เฮ้ยเลเวล26โอเคอ่ะ มันมีตัวข้างล่างอีก โอเคเดี๋ยวเราปูที่นอนแถวนี้ได้เลย เราก็ตั้งฐานก่อน เอาตรงนี้แหละ แล้วก็กำแพง3ด้าน กำแพง เอาด้านนี้โอเคแล้วก็หลังคานะครับ หลังคาแล้วก็ปูที่นอน ที่นอนเราไม่ได้ผลิตใช่ไหม อ่ะโอเคที่นอนเราต้องผลิตใหม่เลยโอ้โหเตรียมตัวไม่พร้อมเลยครั้งนี้ มาได้แล้วเดี๋ยวมืด โอเคมาแล้วนะครับ แล้วก็ปูที่นอนซะ ปึ๊บ โอเคนอนได้เลยนะครับเดี๋ยวเราตื่นมาแล้วจะจับเจ้าเต่าต่อ อย่าเพิ่งมืดนะ โอเคอยู่ในช่วงเย็นอยู่นะครับ ก็ โอ้ธนูเราก็ใกล้จะพังเนาะ ขี่เจ้าด้อนไป เอาตรงไหนดีมันไปอยู่ไกลเหลือเกินตัวไหนนะตัวนี้ไม่ใช่อ่ะตัวนี้แหละนะครับสีแดง โอเคจอดตรงนี้แหละ ใส่เลย เจ้าเต่า carbonemys มาเป็นของฉันซะดี2 3 4 5เต่าอีกตัวมาด้วย6 7หนีแล้วหนีแล้ว8เรียบร้อยตัวนี้ยิงเลย ปึ๊บ ปึ๊บ มันเดินค่อนข้างจะช้า อ่ะโดน หัวมงไปทิ้ง อ่ะโอเคหลับไป2อ่ะยังเหลืออีกตัวนะ ปึ๊บ ปึ๊บโหเจ้าดอนเราดันบินด้วยนะอุ๊ยไอ้ดิโลโอ้โห ขวานขวานขวาน โอเค สับซะสับเลยดิอย่างเงี้ยสับเลย คอมปี้ด้วยดิโลคอมปี้อ่ะสับไปเตาหลับไปนะครับเตา โอเค เราก็ยัดอาหารเลยแครอทไป เข้าสูตรโอเคเรียบร้อย ตัวนี้เราก็เป่าไอ้ดอนหยุดซะ กินอาหารก่อนเริ่มหิวกระเพาะ ร้องท้องร้อง โอเคเจ้าดอน เอามาใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวเจอตัวอะไรมาโจมตีนอน3ตัวติดเลยแต่เราจับแค่ตัวเดียวนะ จับเจ้าตัวสีแดงที่ยิงตัวแรกได้แหละ เลเวลสูงอยู่ ใกล้แล้วนะครับเกินครึ่งแล้วเจ้า carbonemys ใกล้เป็นของพี่แล้ว ไอตัวนี้มันก็ว่ายน้ำใช้ได้เลยนะแต่เดินบนบกค่อนข้างจะช้า แครอทพออยู่ อ่ะพออยู่นะครับ ใส่ไปเพิ่มดีไหม โอเคป้องกันแครอทหมดมา อ้าว เป็นพวกเราแล้วตื่นมาเฉยเลยใส่อานเลย มาเรียบร้อย โอเค เป่าตามมาไปเราขี่เต่ากลับบ้านกันดีกว่า carbonemys ในที่สุดก็ได้แล้วสำหรับเจ้าตัวนี้ไหนเดี๋ยวลองขวิดพุ่มหญ้าหน่อยไหม ขวิดหน่อยโอเคเก็บพุ่มหญ้าได้นะครับ โอเคเยี่ยมเก็บพวกเบอร์รี่ได้พอสมควรโอเค เยี่ยม เดินค่อนข้างจะช้าเนาะ เป็นตัวแรกๆที่ควรจะจับนะครับแต่พี่ดันมาจับตอนท้ายๆแล้วเดี๋ยวดูเขาว่ายน้ำ ค่อนข้างจะเร็ว โอ้น้ำตื้นไม่ทันได้ว่ายเลยใช้การเดินอยู่นะครับตอนนี้ เฮ้ยข้างหน้ามีตัวอะไร เจ้าคาโป ซูคัส อ่ะเดี๋ยวลองไขว้กับเจ้าตัวนี้เลย มาฟับฟับ ฟับ อุ๊ยเจอมันขย้ำ คาโบช่วยหน่อยช่วยหน่อยจัดการ เรียบร้อยไหม โอเคเรียบร้อยไปนะครับ โหเจอมันใช้ท่านะเราตกจากเข้าคาโบเลย โอเคได้ของด้วยไป เดินค่อนข้างจะช้าเดี๋ยวขวิดหน่อย เก็บ เอาไงดีเราขี่เจ้าด้อนกลับดีกว่าไหมแล้วค่อยเรียกคาโบ ไปหาเนาะ เดี๋ยวเรา เดินช้าจริงๆอ่ะ อย่างนี้อีกนานกว่าจะถึงบ้าน เดี๋ยวเราขี่เจ้าด้อนกลับดีกว่า เจ้าด้อน ทำไมไปไกลจัง กระโดดขี่ฟับ แล้วก็เป่านกหวีดเรียก carbonemys ตามมา โอเค ไป คราวนี้มันก็เดินโดยไม่ต้องสน stamina แล้วนะ ดูดิกว่ามันจะเดินมา ต้วมเตี้ยมเหลือเกิน เจ้าเต่าแสนน่ารัก เจ้าดอนเราก็บินเร็วจัดนะ เพิ่มความเร็วในการบินมากเลยอะ มามามา จะขึ้นเนินนี้ได้หรือเปล่า carbonemys นี่นะครับ ก็รอมันเดินมานะ ก็จับง่ายนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ สามารถฟาร์มเบอร์รี่อะไรพวกนี้ได้ด้วย โอเค แล้วก็ ขึ้นมาได้ไหม เฮ้ย อ้าว ไอ้เจ้าดอน โอ้โห ลืมเป่าหยุด โอเค เดี๋ยวเราขี่เจ้า carbonemys ขึ้นไปกันดีกว่า อ้าว เดี๋ยวเราขี่เจ้าดอนเชย จะขี่เจ้าเต่า จอดก่อน โอเค เป่าหยุด โอเค อ้าว ขึ้นมาแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวเก็บเจ้าดอนไปไกลๆก่อน ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับการ อ้าว มันเดินตามเจ้าดอน แสดงว่าต้องขี่เจ้าดอนแล้วเป่านกหวีดนะ เป่านกหวีดหยุด โอเค แล้วก็จอดเจ้าดอนไปก่อน เรียบร้อยในการจับเจ้า carbonemys แล้วก็นำมาสู่ที่บ้านของเรานะครับ เจ้าเต่า โอเค ตั้งนานนะพี่ก็เพิ่งจะมาได้จับมันเนาะ เวลากระโดดจากหลังนี่มันยังยืนอยู่บนเจ้าเต่าอยู่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่จับง่ายแล้วก็ควรจะจับที่ต้นเกมนะ แต่พี่ก็เพิ่งจะมาจับเอาตอนคลิปนี้นี่แหละเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ